สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้แม่เพนก็กลับมาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทางช่องอีกครั้งเป็นคลิปที่สองของวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกแปด นะคะ ในคลิปนี้แม่เพนจะมาสรุปเอาแนวทางฮานอยรวมและฮานอยแยกครบจบทุกสำนักในคลิปนี้คลิปเดียวเด้อค่ะเนาะ เพราะว่าโหลดคลิปซ่าแฮกยานจะโหลดคลิปบ่ทันนะคะ เอฟ ซี ก็เลยจะเอามาร่วมสรุปให้เทื่อเดียวนะคะ มีทั้งของสี่เซียนของทุกสำนักนั่นแหละเนาะ อยู่ในนี้ทั้งฮานอยรวมและฮานอยแยกนะคะ เบิ่งคลิปให้จบนะคะ เอฟ ซี ต้องเบิ่งคลิปให้จบนะคะ มื้อนี้ก็สรุปฮานอยให้ในคลิปนี้คลิปเดียวจบนะคะ เบิ่งคลิปจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อค่ะเนาะ อ่ะ เฮามาเบิ่งผลฮานอยของเมื่อวานนี้นะคะ สำหรับผลฮานอยวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกแปด นอยพิเศษบนออก หนึ่งสี่หนึ่ง ล่างออก แปดเจ็ด แล้วก็ฮานอยปกติบนออก หกเจ็ดห้า ล่างออก แปดหนึ่ง แล้วก็ฮานอย วี ไอ พี บนออก สามเก้าเก้า ล่างออก หนึ่งสี่ นะคะ เมื่อวานนี้ เดี๋ยวเด้อค่ะแป๊บนึง อ่ะอันนี้ของน้องเพชรนำโชคเมื่อวานนี้วิ่งลูดเด่นหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ หนึ่งมาทั้งสามฮานอยเนาะ พิเศษปกติ วี ไอ พี มาหมดเลยนะคะ จับคู่ให้เข้าที่ชุดเน้นหนึ่งแปดนะคะ ผู้ใดตัดเหรียญในชุดสามตัวบนก็จะได้ทั้งสามฮานอยนะคะ นี่ค่ะหนึ่งแปดสี่เนาะ ถ้าผู้ใดตัดเหรียญก็จะได้อยู่เนาะ แปดหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะ นอย วี ไอ พี ปกติแล้วก็พิเศษเนาะ มาหมดเลยนะคะ ส่วนของสุดใจพารวยวิ่งลูดมาตัวรองเก้าออกเก้าเก้าจับคู่บอเขา แม่เลี้ยวพารวยวิ่งลูดเก้ากับหนึ่งมาทั้งสองตัวจับคู่เข้าชุดรองออกเก้าเก้านอย วี ไอ พี หนึ่งฮานอยนะคะ เบอร์โทรติดต่อหาแม่เลี้ยวเนาะผู้ใดอยากปรึกษาเรื่องดูดวงนะคะศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สาม เก้า สอง หนึ่ง แปด หก นะคะ ของแม่เลี้ยวเนาะ ส่วนของอาจารย์สวัยเมื่อวานนี้จับคู่บอเข่านะคะเก้ามาหนึ่งตัวอยู่ในชุดวินเนาะ มาเก้าหนึ่งตัว พ่อเกลียงห้ากับหกมาที่ห้าจับคู่บอเข่าคือกันนะคะ ตาปากน้ำโพหนึ่งกับสี่กอดคอกันมาสองฮานอยนะคะหนึ่งมาสามฮานอยเลยจับคู่ให้บอเข่าเนาะ ส่วนฮานอยแยกวิ่งลูดมาหนึ่งฮานอยของเขาฝากมาก็คือฮานอยปกติ จับคู่บ่เขา ส่วนของตาปากน้ำโพ เมื่อวานนี้ก็วิ่งลูดหนึ่งกับสี่มาด้วยกันเนาะกอดคอกันมานี่ค่ะ ก็ถือว่าเข้านะคะสี่หนึ่งเนาะนอย อ่าพิเศษเนาะส่วนฮานอย วี ไอ พี ปกติ กาบอเข่าเนาะค่ะวิ่งลูดก็หลุดจับคู่ก็หลุดนะคะ อ่า แม่เพนจะพา เอฟ ซี ทั้งช่องมาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกแปด เนาะมาเอาของเซียนเชียงใหม่กันเลยนะคะสามฮานอยวันนี้วิ่งลูดบนล่างเด่นที่เก้าจับคู่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าแปด เน้นที่ เก้าหนึ่ง กับ เก้าสี่ เนาะของเซียนเชียงใหม่วันนี้วิ่งลูดบนล่างเด่นที่เก้าเม็ดเดียวจับคู่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าแปด เน้นที่ เก้าหนึ่ง กับ เก้าสี่ นะคะบ่มีตัวเก่ามาเทียบเนาะเมื่อวานนี้บ่ได้ลงคลิปบ่ได้มาเนาะ ส่วนของเซียนโคราชวันนี้วิ่งลูดเด่นสี่รองแปดจับคู่ให้มี ชุดเน้นเนาะชุดเน้น สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เก้า ชุดรอง แปดศูนย์ แปดสาม กับ แปดเก้า นะคะฮานอยรวมเซียนเชียงใหม่เออเซียนโคราชนะคะวันนี้วิ่งลูดเด่นที่สี่รองแปดจับคู่ชุดเน้น สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เก้า แล้วก็ชุดรอง แปดศูนย์ แปดสาม กับ แปดเก้า นะคะ มาแคปหน้าจอของเซียนเชียงใหม่กับเซียนโคราชกันก่อนเนาะค่ะสำหรับฮานอยรวมสามฮานอยวันนี้พิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ เบิ่งคลิปให้จบเนาะค่ะผู้ใดเบิ่งคลิปบ่จบเดี๋ยวจะถามหาเนาะว่าของอาจารย์นั่นอาจารย์นี่ได้มาบ่เนาะแต่ว่าสำหรับของพ่อหมอดูเลขเด็ดบ่ได้มานะคะ อ่าได้แล้วไปต่อเนาะ มาต่อที่ของเซียนอุดรวันนี้วิ่งลูดเด่นที่สองรองสาม <coughs> จับคู่ชุดเน้นสองหนึ่งสองสามกับสามหนึ่งสามแปด ชุดเน้นสองคู่สองหนึ่งกับสองสามชุดรองสองคู่สามหนึ่งกับสามแปดนะคะสำหรับแนวทางฮานอยรวมของเซียนอุดรวันนี้วิ่งลูดบนล่างเด่นที่สองรองสามจับคู่ชุดเน้นสองหนึ่งสองสามชุดรองสามหนึ่งกับสามแปดนะคะ เอามาต่อที่ของพี่พหัสนะคะเซียนพหัสวิ่งลูดบนล่างวันนี้เด่นที่หนึ่งรองเก้าจับคู่ชุดเน้นหนึ่งศูนย์กับหนึ่งสองชุดรองเก้าศูนย์กับเก้าสองนะคะ แนวทางฮานอยรวมของพหัส Channel เนาะช่องพหัส Channel นะคะตอนนี้งดลงคลิปนะคะเพราะว่าถูกปิดกั้นเนาะเพิ่นไปลงทางช่องสำรองนะคะก็ชื่อพหัสคนเดิมทาง YouTube นะคะอย่าไปติดตามเพจนะคะเพจปลอมทั้งนั้นเด้อจ้ะเนาะ อ่ะวันนี้ฮานอยรวมของพหัส channel วิ่งรูดเด่นหนึ่งรองเก้าชุดเน้นหนึ่งศูนย์กับหนึ่งสองชุดรองเก้าศูนย์กับเก้าสองค่ะแคปหน้าจออาจ้า คำแพง ปิดเสียงให้แม่หน่อย
ปิดแล้วไหม
ไม่มันดังอยู่จะเข้า กล้องแม่ไปออกไปเล่นข้างนอกไป เฝ้าแม่เฝ้าคักเฝ้าเนี่ยค่ะ เอฟ ซี เอ้ยบ่ไปบ่ห่าง อ่ะแคปหน้าจอได้แล้วหรือยังไปต่อนะคะ มาต่อที่ฮานอยรวมของสุดใจพารวยวันนี้วิ่งลูดบนล่างเด่นที่หกรองสี่จับคู่ชุดเน้นหกหนึ่ง หกสอง หกศูนย์ชุดรองสี่หนึ่ง สี่สองและสี่ศูนย์นะคะของสุดใจพารวยวันนี้เนาะ วิ่งลูดบนล่างค่ะอยู่ใส่ตัวเมื่อวานนี้เข้าบอเมื่อวานนี้ของสุดใจพารวยวิ่งลูดมาที่เก้าจับคู่บอเข่านะคะ วันนี้วิ่งลูดเด่นหกรองสี่จับคู่ชุดเน้นหกหนึ่ง หกสอง หกศูนย์ชุดรองสี่หนึ่ง สี่สองกับสี่ศูนย์นะคะเนี่ยค่ะเมื่อวานนี้เข้าตัวรองนะคะวิ่งลูด ส่วนมาต่อของตาปากน้ำโพนะคะฮานอยรวมวันนี้ตาให้วิ่งลูดศูนย์กับสามบนล่างนะคะ ชุดสองตัวก็จะมีศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่นะคะของตาปากน้ำโพค่ะ เมื่อวานเนาะของตาวิ่งลูดมาทั้งสามฮานอยแต่ว่าตาจับคู่ให้บอเข่าเนาะ ก็วิ่งลูดกอดคอกันมาสองฮานอยหนึ่งสี่สี่หนึ่งนอยพิเศษกับนอย วี ไอ พี นะคะ ส่วนหนึ่งแปดก็มาที่นอยปกติก็แสดงว่าวิ่งลูดเข้าสามฮานอยเลยเนาะวันนี้วิ่งลูดให้มาบนล่างศูนย์กับสามจับคู่ชุดสองตัวศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สามแล้วก็สาม สี่นะคะ อ่ะมาแคปหน้าจอเอาของ สุดใจพารวยแล้วก็ตาปากน้ำโพกันนะคะสำหรับฮานอยรวมวันนี้เนาะได้ไปแล้วหกสำนักด้วยกันนะคะ ของสี่เซียนสุดใจพารวยตาปากน้ำโพเนาะค่ะแคปหน้าจอแล้วหรือยังเนาะ ถ้าได้แล้วจะพาไปต่อนะคะ เพราะว่าคลิปนี้จะยาวแน่เนาะเพราะว่าครบทุกสำนักเลยสรุปเทื่อเดียวเลยนะคะ อ่า มาต่อที่ของน้องเพชรนำโชคนี่บ่ได้เขียนวันที่ให้เลยค่ะ น้องเพชรนำโชควันนี้วิ่งลูดบนล่างเด่นที่ห้าเม็ดเดียวนะคะวิ่งลูดบนล่างเด่นที่ห้าเม็ดเดียวจับคู่ก็มี อ่าชุดเน้นห้าแปด ห้าสี่ ห้าหก แล้วก็ห้าสาม ห้าห้าส่วนชุดรองก็จะเป็นแปดสี่ เก้าสี่ แปดสาม เก้าสามชุดสามตัวบนก็จะมีสองห้าห้า เก้าหนึ่งแปด แปดสี่หกแล้วก็แปดสามห้านะคะเดี๋ยวมาเพื่อนเขียนวันที่ให้แป๊บนึงค่ะ เอฟ ซี นะ นี่ค่ะ ของน้องเพชรนำโชค เมื่อวานเนาะจับคู่เข้าหนึ่งฮานอยสำหรับตัววิ่งตัวรูดเด่นหนึ่งเม็ดเดียวเนาะถ้าผู้ใดวิ่งรูดผู้ใดรูดก็จะได้ทั้งสามฮานอยเลยเนาะพิเศษปกติ วี ไอ พี จับเข้าชุดจับคู่เข้าชุดเน้นหนึ่งแปดเลขออกแปดหนึ่งล่างของนอยปกติสำหรับวันนี้วิ่งรูดเด่นห้าบนล่างเม็ดเดียวชุดเน้นก็จะเป็นห้าแปด ห้าสี่ ห้าหก ห้าสาม ห้าห้าชุดรองแปดสี่ เก้าสี่ แปดสาม เก้าสามชุดสามตัวบนสองห้าห้า เก้าหนึ่งแปด แปดสี่หกกับแปดสามห้านะคะ มาต่อที่ของแม่ลิ้วพารวยเนาะส่วนของแม่ลิ้วพารวยวันนี้วิ่งลูดบนล่างเด่นศูนย์กับเจ็ดชุดเน้นสองตัวก็จะเป็นศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สี่เจ็ด สี่หนึ่งชุดรองหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สี่แปดกับเจ็ดแปดนะคะ ของแม่ลิ้ว พารวยวันนี้เนาะส่วนเมื่อวานของแม่วิ่งลูดมาทั้งสองตัวนะคะหนึ่งมาสามฮานอยเก้ามาหนึ่งฮานอยจับคู่เข้าชุดรองเนาะก็คือมาเบิ้ลเก้าเก้าบนของฮานอย วี ไอ พี นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้วิ่งลูดศูนย์กับเจ็ดบนล่างชุดเน้นก็จะมีศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สี่เจ็ด สี่หนึ่งชุดรองหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดและสี่แปด สี่ สี่แปดกับเจ็ดแปดนะคะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ ของน้องเพชรนำโชคกับแม่เลี้ยวพารวยนะคะ หาได้หรือยังได้แล้วไปต่อนะคะ
ได้แล้วไปต่อนะคะ
คุณน่ะสอนความม่านได้แล้วไปต่อนะคะว่าจะ สอนความเป็นเป็นคำแพงแกงส้ม
จุ๊บกัน
อ่ามาเอาตัวเลขแนวทางฮานอยรวมของอาจารย์ไสวกันต่อค่ะเลขชุดวินวันนี้มีสี่ตัวก็คือสามสี่เก้าศูนย์จับคู่ชุดสามตัวบนเออผิดค่ะ ชุดสองตัวบนสามสี่เออเนี่ยชุดสองตัวบนล่างก็คือสามสี่ สามเก้า สามศูนย์ สี่เก้า สี่ศูนย์ เก้าศูนย์ตัวกันก็จะเป็นสองศูนย์กับเก้าสองเออบ่แม่นสองเก้า โอ้ยจะเป็นบอกบ่ถึกจักเทื่อจะมันหยัง เมื่อวานนี้ให้วิ่งลูดมาเป็นชุดวินก็มีสาม สองเก้าศูนย์มาที่เก้าหนึ่งตัว จับคู่บ่เข้า เมื่อนี้วิ่งลูดเด่นมาเป็นชุดวินสามสี่เก้าศูนย์จับคู่ออกมาได้สามสี่ สามเก้า สามศูนย์ สี่เก้า สี่ศูนย์ เก้าศูนย์ สองศูนย์กับสองเก้านะคะ ผิดพลาดตลอดเนาะ คือว่าล่ะเนาะคันบ่ผิดก็บ่แม่นแม่น้องคำแพงดอก
แม่มีเป็นคนไหม
มันเพิดก็อยู่ข้างนอกก็ออกไปหาพี่เขาไม่ใช่มาถามแม่แม่ทำงานอยู่แม่บอกตลอดเวลาแม่ทำงานอย่ากวนแม่ อ่ะมาต่อของพ่อเกลียงนะคะ ฮานอยรวมวันนี้วิ่งลูดบนล่างเด่นที่สองกับหนึ่งจับคู่ชุดเน้นสองตัวมีหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกสองสี่สองห้าสองหกชุดกันหนึ่งเจ็ดกับสามหกนะคะ อันนี้เป็นของพ่อเกลียงวันนี้ เมื่อวานนี้ของพ่อเกลียงวิ่งลูดมาหนึ่งตัวนะคะมาที่ห้าจับคู่บ่เข้า มื่อนี้ค่ะพ่อให้มากกับวิ่งลูดเป็น อ่าเด่นบนล่างเนาะก็คือสองกับหนึ่งจับคู่ชุดเน้นหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกสองสี่สองห้าสองหกชุดกันหนึ่งเจ็ดกับสามหกค่ะ อ่ามาแคปหน้าจอจ้าฮานอยรวมอาจารย์สวัยกับพ่อเกลียงนะคะ อ่ะโอเคเนาะได้แล้วไปต่อค่ะ มาเอาฮานอยแยกกันเลยทีนี้ มาฮานอยแยกตาปากน้ำโพวันนี้วิ่งลูดนอยพิเศษ ให้มาศูนย์กับสามบนล่างชุดสองตัวก็จะมีศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ สาม สามชุดสามตัวบนสาม ศูนย์ ศูนย์กับศูนย์ สาม สามส่วนฮานอยปกติให้รูดที่เจ็ดกับศูนย์บนล่างจับคู่มีเจ็ด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ชุดสามตัวบนเจ็ด ศูนย์ ศูนย์กับศูนย์ เจ็ด เจ็ดส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้รูดที่แปดกับหนึ่งบนล่างชุดสองตัวมีแปด หก แปด เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง เก้าส่วนชุดสามตัวบนแปด หนึ่ง เก้ากับหนึ่ง แปด หกนะคะ ตาปากน้ำโพวันนี้นะเมื่อวานค่ะของตาจับคู่เข้าอยู่ในชุดสามตัวนะคะมาฮานอยพิเศษนะคะหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะเลขออก หนึ่งสี่หนึ่งเนาะ วิ่งลูดก็มาทั้งสองตัวนอยพิเศษ มาหนึ่งฮานอยสำหรับวันนี้นอยพิเศษให้ลูดศูนย์กับสามบนล่าง นอยปกติให้ลูดเจ็ดกับศูนย์บนล่างนอย วี ไอ พี ให้ลูดที่แปดกับหนึ่งบนล่างนั่นเองค่ะ เนี่ยค่ะ อ่ะ เข้ามาต่อที่ของเขาฝากมาส่วนของเขาฝากมาวันนี้ฮานอยแยกวิ่งลูดบนล่างเด่นสามกับสี่ชุดสองตัวมีสาม สอง สาม สาม สี่ สอง สี่ สามชุดสามตัวบนสาม สี่ สามกับสี่ สาม สองส่วนฮานอยปกติให้ลูดที่สองกับสามบนล่าง ชุดสองตัวมีสอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม หนึ่งชุดสามตัวบนสอง สาม หนึ่งกับสาม สอง ศูนย์และฮานอย วี ไอ พี ให้รูดที่เจ็ดกับแปดบนล่างชุดสองตัวมีเจ็ด แปด เจ็ด เก้า แปด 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 เก้าชุดสามตัวบนเจ็ด แปด เก้ากับแปด เจ็ด แปดนั่นเองค่ะเนาะ อ่ะ มาเบิงของเขาฝากมาเมื่อวานนี้วิ่งลูดมาหนึ่งฮานอยมานอยปกตินะคะ จับคู่บอเข่าเนาะเมื่อวานนี้หลุด วันนี้วิ่งลูดนอยพิเศษมาสามกับสี่บนล่าง นอยปกติมาสองกับสามบนล่าง นอย วี ไอ พี มาเจ็ดกับแปดบนล่างค่ะ เอฟ ซี ทั้งช่องมาแคปหน้าจอเอาฮานอยแยกของตาปากน้ำโพกับเขาฝากมานะคะ วันนี้ขอให้ปังๆแตกสามตัวตรงๆเนาะแล้วก็แตกบนแตกล่างทั้งสามฮานอยเด้อค่ะ วันนี้วันพุธเนาะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ วันดีสำหรับทุกท่านทุกคนเด้อค่ะ อย่าลืมเด้อเลขฝันแม่น้องคำแพงเมื่อคืนนี้ฝันว่ามีคนเอาไก่อ่าอีนางอีหยังก็นกกระทาเนาะค่ะ ไก่นกกระทาว่าซั่นมาให้มาให้ตัวหนึ่งแต่ว่าบ่แม่นแม่เพ็ญจับเอานะคะเออแม่เพ็ญจับเอาตัวหนึ่งเนาะอีกตัวหนึ่งก็เด็กน้อยจับเอา เพิ่นมาให้แค่ตัวเดียวที่แรกเทื่อที่สองก็มาให้อีกตัวหนึ่งแต่ว่าเพิ่นคั่วมาให้แล้วว่าซั่นนะคั่วเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ อย่าลืมนะเนาะเลขอาจจะมาหนึ่งกับเก้าเนาะไก่นกกระทา แล้วก็มีสี่ด้วยนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าเด็กน้อยแม่เพ่นไปนำมีแต่ผู้หญิงหมดทุกคนเลยบ่มีผู้ชายจักคนนะคะ มีหลายคนมีน้องคำแพงนำเนาะมีแต่ผู้หญิงหมดนะคะอ่ะวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะเฮงเฮงรวยรวยปังปังกันยกช่องนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกเซียนทุกอาจารย์และ เอฟ ซี ทางช่อง ขอให้มีแต่ความสุขสมหวังดังปรารถนาทุกท่านทุกคนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ